สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ชาแนล แอดไนก็เชื่อมวงกบนะคะเนาะ ห้องน้ำ
กดเชื่อมไปนะ
เริ่มร้อนเลยเว้ย เริ่มร้อนแล้ว
เริ่มร้อนแล้วบอก
เออ มาร้อนเลย
เริ่มร้อนแล้วครับ
จะบอกว่าอากาศร้อนจะบอกอากาศหนาว เกินไป
หัว
ไม่กลัวอเมริกาดีกว่านะ
โอ้ย
ไม่ผมอยู่ออสเตรเลียอยู่ซิดนีย์อ่ะหนาวกว่านี้อีก
ไปทำอะไร
ทำไมนั่นนะ
อ้าวบ้านผมอยู่นั่นน่ะ
เลย
เออ
นี่จะมาเที่ยวเหรอเมืองไทยเนี่ย
บ้านผมบ้านเกิดผมอยู่นั่นผมมาเมืองไทยก็มาเล่นทำงานเลย
มาเที่ยวเหรอ
เออ ไม่รู้แล้วก็
ไม่อยากจะพูดเนาะ
อืม พูดหาคุย คุยนี่แหละ
เพราะว่าคุยเยอะกว่า
เออ อะไรวะ
ฟังพี่บ่าวโม้นะคะ ทำอะไร
เสียงร้อง เสียงราคาเนี่ยชอบมากเลยชอบมากเลย
เหรอ
ครับครับเสียงร้อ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 ง ไม่ได้กินกันเลย
ตา ตั้งสูงเกินนะระวังมันล้มนะ
ไม่กินกันเลย
เรียบร้อยทุกท่าน โอเค จบงานเชื่อมตรงนี้ ที่เหลือก็ เป็นงานยิง
เป๊ะ
น็อต
เป๊ะว่ะ เป๊ะว่ะ
จะขอซื้อเขาสักตัวหนึ่ง เอาไปเลี้ยงที่บ้าน
เราจะได้เป๊ะเนาะ
เนาะไม่เอาแบบลาบเลย
ไม่เอาไปให้มันร้องแบ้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 อยู่ข้างสระ
หน้ามันเบ้แล้วให้มันร้องให้เบ้อยู่เลย หน้าแต่ละคน
ให้มันแบ้แบ้อยู่หลังบ้านค่อยแหละ
เราจะให้มันเบ้อีกนะ
หน้ามันเบ้แล้วเราเนี่ย
ดูพี่บ่าว ต่อ
วะ สู้ผมบอก
ล่าสุดพี่บ่าวจะสู้กันเหล็กนะทุกท่าน
อย่าเล่นผม ผมจะคุณให้คุณ นี่เจอจามันเข้าไปอ่ะ
มีประมาณนี้
ไม่ชนะผมเหรอ
อย่าเจอเล่นกับมารผม ผมจะคุณเล่นคุณ
เฮ้ยอาการหนักแล้ว
อะไร
คุยกับเหล็กก็เป็นนะ
เป็นหมดเลย โอเคมีลบอีก
ใช้วิชามาร
จะมาเทียบ ทุกอย่างมีทางแก้ไขก็บอกว่า ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ไม่ต้องกลัว
ถ้ารู้จักออก
เดี๋ยวผมก็จะไป ห้องน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเนาะความยึดเนาะโอ้โหเก่งจังเลย
จะไปไหน
อยู่นี่แหละไปแล้ว
พี่บ่าว
ไม่มีทางไปแล้ว
เหรอ
โอเคครับทุกท่าน
ล่าสุดเผยแล้วว่าไม่มีทางไป
ไปนี่แหละ
จะอยู่นี่แหละ
มาต่อ ในคลิปต่อไป
สารภาพแล้วเหรอ
นะฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ
นะครับผมก็เดี๋ยวก็จัด
พี่บ่าว เผยแล้ว
จุดนี้ให้เสร็จวันนี้นะครับผมโอ้งานก็ ต่อเนื่องเนาะ
ผม
ถ้าเสร็จอันนี้คืองานหลักนี่คือตัวนี้แหละ แต่จบวันนี้ก็คือ ตีกาคุยเดี๋ยวนี้
เอาไหนจะบอกเจ้าจะเดินไฟวันนี้
ไฟก็โอ้ไฟทีหลังมีมาเราเอางานช่วยกันก่อน
นะ
มันยังเหลือไฟเนาะ ไฟก็เอาไว้เอ้าปิดท้ายกันไฟงานปิดท้ายแล้วกัน ไฟงานปิดท้ายใช่ไหมสรุปแล้วนะครับผม
พี่บ่าวเผย ไฟคืองานสุดท้ายของชีวิต
ที่บ่าวเผยแล้ว ผมไม่มีทางไป
อะ
ผมอยู่นี่แหละ ไฟเอาไว้ปิดงาน
บ่าวโชว์อยู่ไหนก็ไม่ตายหรอก
ฮะทำไมอยู่ไหนก็ไม่ตาย เพราะผมขยัน
มีข้าว
เหรอ
ข้าวผมมี กับข้าวผมหาทุกลงห้วยลงหนองมันได้หมดเลย
ข้าวมีเต็มเล้า
โอ้โห
และกับข้าวก็อยู่ในน้ำ
โอ้นั่นในป่ามีหมดเลย
อยากกินเห็ดก็ไปหาเห็ด
เสียเยอะก็ไม่ได้กินขนมคนเองเลย
อ้าวทำไมไม่ได้กินขนม
เอามีเงินเลย
<laughs> ล่าสุดเผยแล้ว
ไม่อยู่ก็ดี
ไม่มีเงินซื้อขนม
แต่ไม่มีเงินผมก็ไม่ตาย
ขนมลืมเอามาให้
ไม่มีเงินผมก็ไม่ตาย
ไม่ใช่พี่มาพูดถึงอนาคต
ไม่มีเงินผมก็ไม่ตาย
ผมไม่มีทางไป เออ
ไม่มีเงินผมก็ไม่ตาย
อืม อะไร
อ่ะ นี่ผมก็ไม่ตายผมมีข้าวกินอยู่ผมก็จะไม่ตายได้ไง
<laughs>
ผมก็มีคุณมีพ่อแม่ผมทำนาทำข้าวมีนายทำอยู่ผมก็ตายแน่นอนแหละเลยตายนะ
เหรอ
แต่เสียจะไม่มีเงินซื้อขนมคนเองหรอกถ้าไม่มีเงินอ่ะ
ถ้าไม่มีเงินก็ไม่ตาย
เนี่ย
แต่ไม่มีตังค์ซื้อขนม
แค่นั้น
โอ้
ไม่มีผมก็ไม่ตายอีก
ไม่รู้รู้สึกงงมากเลย เจ้าก็ไปเก็บผลไม้ป่าไงหน้านี้น่ะกระทันก็มี
นั่นแหละ เยอะแยะ ใช่
หมากเล็บแมวก็ม
มีหมีดแหละ
อยู่ในป่าน่ะ
ยากเลย
เมื่อเช้าผัวค่อยยังไปเก็บหมากกระทันริมทางเลย
มาทันปากตีที่
มาให้กิน
ลูกถูกปั้นเนี่ยทันมาผมอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ ไปขโมยเขา
ใครบอกล่ะ ใครบอก
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกพี่บ่าวอย่ามั่ว
หมดเลย
ค่อยเลาะมันแหละบ้านเจ้าเอ้าเขาว่าจะเอาส้มโอบ้านเจ้ากินก็ลืมเลยหมดแล้วเหรอ
โอเคแล้วรอครับสวัสดีครับ หมดแล้วหมดแล้ว
หมดที่ไหนเขายังเห็นเต็มต้นอยู่เลยพี่บ่าวขี้งก
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
ใครเอาไปกินอ่ะ
มันยายกินตลอดอ่ะ
เหรอ
มันปีหน้าดกเนี่ยปีหน้าดกเนี่ย ปีนี้
เจ้ามีวิธีเหรอ
ปีแรกที่มันออกตั้งแต่ผมตอนมัน อยู่ดีว่าดีหาตอนมันก็ไม่ ยายด่าเลย
ล่าสุดพี่บ่าว สารภาพแล้ว คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ